ทุกคนดูจอดรถเมื่อกี้นี่มานี่มานี่มานี่ ให้ดูอะไรนั่นนั่นนั่นไข่หนึ่ง นี่มานี่อีกมานี่อีก นี่ ที่สอง ตรงนี้สาม ตรงนั้นสี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะวันนี้หมา ดูกำลังขึ้นเลย เราก็จะเก็บไข่ใหญ่ไปไข่น้อยๆนี่กำลังขึ้น นี่ นี่ ดูมาฝั่งนี้อีกนี่จะเจอแบบนี้เก็บได้ทั้งวัน นี่ เป็นไงล่ะ ถามว่าอยู่ป่าไหนป่าพิษณุโลกค่ะ ตอนนี้มาหาแม่ย่าก็พ่อปู่อยู่พิษณุโลก พาลูกเคยดีเด่นมาหาพ่อก็แม่ นี่ดอกอีกดอกอีก ว้าว อันนี้คือเป็นป่าที่สองที่นางมา ใช่ป่าที่สองที่นางมาเก็บวันที่สองของที่วันที่นางมาพิษณุโลก นี่จ้าเกิดที่เดิมจ้าเกิดที่เดิม เป็นไงล่ะ ไปเก็บไข่ตรงนู้นก่อน ว้า หวานเจี๊ยบ ว้าว ดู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  งูมีกำลังไข่อีกเด้ เอาไปเลยติ
เอา
หน่วยเดียวเอง
เราจะเอาไว้
เอาไว้เอาไว้ ว้า หวานเจี๊ยบดู นี่กำลังไข่เลย ปื๊ดวันนี้ รอบสอง เช้ารอบที่สองของวัน เป็นไงล่ะ สมก็พารถมาลุยป่าลุยเขาจริงๆเลย ไปครับไปกันต่อไหนล่ะ นี่ข้างทางดูทางทาง อย่า อันนี้อยู่ข้างทางเก็บไปสักหน่อยหนึ่ง กุบกับกุบกับ ส่วนนั้นนี่ก็ปล่อยให้เกิดโตโตไป ไปกันต่อ เบิ้งเบิ้งเบิ้งจุ่ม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  เป็นจังไดล่ะมือนี่หมานเฮ็ดเพาะไข่ เฮ็ดเพาะไข่นี่ เราจะเอาหน่อยๆไม่ต้องเอาไปเราไว้มันเกิดอีกแต่เราจะเอาอันพอกินไปเอา นี่ นี่ วันนี้ ละ เลย ขึ้นวะ ดอกปักไง <laughs> ดู
อ่า
ว้าวหวานเจี๊ยบ กำลังงามกำลังขึ้นมา โอ้ สงสัยรถมันเสานี่มองไม่เห็น เหลือให้ขน่อยอยู่ตัวนี้ รอบสองของวันนี้นะคะดูตะกร้าค่ะ รอบสองของวันนี้ <laughs> ป๊าบทุกคนดูดอกนี่ว่ะยังใหญ่เลย แต่ว่าเหมือนจะเจอฝน เยอะไป เจอฝนเยอะไป แต่ก็ เอากระบันก็ นี่ ว้าว นู่นนู่นนู่นข้างหลังอีกดอกหนึ่งจ้านี่จ้า เปิดกำลังขึ้น มันแตกแล้ว นี่ ฮักจอย <laughs> เก็บแบบง่ายๆถ้าเกิดมัน นี่จ้ารอบสองรอบสุดท้ายของวัน ได้ประมาณนี้แหละกับบุรีรัมย์แล้วจ้า โอ้ ยังมีอีก กำลังไข่ ว้าว ล้อมรถแท้ๆแม่ โอ้
มีดมีดมีด
มีดอยู่บนรถแล้ว โอ้ สิกลับบ้านเหรอ ยังมาโผล่ให้เห็นอีก เพราะว่ามันไม่ค่อยออกมันออกก็ออกได้พ่อแกงพ่อ แบบแบ่ง ปู่ย่าตายายป้าป้าลุงลุงจ้ะมันไม่ได้พ่อที่ว่าจะขายหรือว่าแบบ มัน ยังไงมันไม่ได้ออกเยอะมันทุกๆปีแม่ว่างี้ก็ออกได้พ่อแกงประมาณนี้เลยจ้า